ข้างนอกไม่หยุดแสดงว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้าน พี่น้องครับพบกับสสสาธิตปิตุเตชะจากจังหวัดระยองเลยค่ะ
พี่น้อง ชาวจังหวัดสิงห์บุรีที่เคารพครับ พี่น้องที่ ชม ผ่าความจริงอยู่ทางบลูสกายนะครับไม่ว่าจะ ชมทางทีวีดาวเทียม หรือว่าชมทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาวสิงห์บุรีชัยนาทด้วยครับ
ขอบพระคุณนะคะพี่น้องแดงอยุธยากลับใจมอบดอกไม้งามๆให้ท่านสสสาธิตนะคะพี่น้องคะตามที่เราตกลงกันนะคะตอนเริ่มปราศัยนี้ขอมอบดอกไม้และขอเวลาให้พี่ท่านผู้ปราศัยและปราศัยจนจบแล้วถึงจะมอบดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้องชาวอยุธยาด้วยครับ ปรบมือให้กับพี่น้องที่ยังอดทนอยู่ด้านขวามือของพวกเราครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่ คุณชวนนท์ขึ้นเวที ผมได้ยินเสียงข้างนอก แอบฟังเขานะครับว่าเขาจะบอกว่ายังไงเขาบอกว่า พี่น้องปลาบู่ขึ้นเวทีแล้ว ผมก็แอบสงสารชวนนท์อยู่ในใจและแอบคิดในใจว่าเอ๊ะถ้าชวนนท์เป็นปลาบูและจตุพรมันเป็นอะไรวะพี่น้องวะ ผมถามนะครับพี่น้องตอบหน่อยถ้าชวนนท์เป็นปลาบูจตุพรเขาเรียกอะไรครับพี่น้อง ป้า เรียกอะไรนะครับ ป้าบอกว่าคางคก แค่นี้ยังเบาไปนะครับพี่น้องที่เคารพ คนแถวบ้านผมเขาเรียก อย่าว่าเลย พี่น้องครับ ความจริงวันนี้ก่อนออกจากบ้าน แม่ทักครับ แม่บอก ตีเอ้ย เวลาขึ้นเวทีอย่าพูดแรงนักลูก ผมก็ถามว่าอ้าวทำไมแล้วแม่ ก็เขาจะกินประเทศอยู่แล้ว และแม่ยังไม่พูดความจริงให้กับคนทั้งประเทศฟังแล้วเขาจะรู้ความจริงเมื่อไหร่ล่ะ แม่ก็บอกว่าแม่กลัวเขา ผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วแม่กลัวอะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ แม่ผมก็บอกว่า ก็ลูก ขนาดอภิสิทธิ์สุเทพอ่ะรักษาความสงบให้กับประเทศเขายังแจ้งข้อหาได้เลย นับภาษาอะไรระดับลูกเดี๋ยวเขาก็ ดี เอส ไอ ค้นบ้านหรอกลูก ผมก็คิด นะครับแล้วก็ตึกตรอง บังเอิญต้องคิดมากหน่อยเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ครับพี่น้องครับ คิดแล้วก็ตึกตรองว่า สถานการณ์ประเทศขนาดนี้ แล้วเราจะทำยังไงคิดแทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่เป็นคนดีด้วย ผมถามตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่าถ้าเหตุการณ์ประเทศเป็นแบบนี้แล้วเรานิ่งเฉย ประเทศก็ถูกเขากินเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ไม่เป็นไรพูดเบาๆหน่อย นะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนกลับบ้านเร็วหน่อย มีโอกาสดูละครครับ ใครรู้จักละครเรื่องคุณชาย คุณชายแล้วนะครับ ที่กำลังดังๆชื่ออะไรนะ ภูอะไรนะ ภูมิทัศน์ นั่นแหละครับคุณชายอะไรจำไม่ได้ รู้ว่าหล่อมาก เป็นพระเอก ผมไม่เคยดูละครเรื่องนี้เลยแต่รู้ในสื่อทีวี รู้ในสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็ภรรยาเล่าให้ฟังนิดหน่อยครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้มีตัวเอกอยู่สามสี่ตัว คนที่เป็นพระเอกก็คือคุณชายนี่แหละครับ ภูมิพัฒน์ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ และมีนางเอกชื่อกรองแก้ว ไอ้ที่ผมดูเนี่ยนางเอกสวยมาก นางเอกกรองแก้วแล้วมันมีตัวเด่นอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องที่เคารพ ผมจำชื่อได้สนิทจำได้มากกว่าพระเอกอีก ตัวโกงคนนี้เล่นสมบทมากมากชื่อนายพลพินิจใช่ไหมครับ อันนี้ผมพูดถึงละครนะครับ นายพลพินิจเนี่ยมีพฤติกรรมผมดูไปดูมาดูไปดูมามันเหมือนทักษิณยังไงไม่รู้ มันมีพฤติกรรมอย่างนี้ครับตามท้องเรื่องเนี่ย ไม่ว่าใครจะไปประกวดนางสาวสยามเมื่อไรเสร็จนายพลพินิจ ปรากฏว่านายพลคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพล มีอำนาจ แต่ว่าบังเอิญ นางเอกที่ชื่อกรองแก้วเนี่ยไปประกวด แต่เหตุผลที่ไปประกวดนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อ ไม่สบาย จะหาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วย แล้วปรากฏว่ากรองแก้วก็ชนะเป็นธิดาศรีสยามหรือตำแหน่งอะไรผมไม่ทราบ เอาสิครับนายพลพินิจใครเป็นนางสาวศรีสยามอะไรเมื่อไหร่ต้องเสร็จกู ไม่ว่ามันจะเป็นใครแบบไหนอย่างไร เขาต้องดำเนินการไปจัดการผู้หญิงมาให้ให้ได้ นายพลพินิจที่ว่านี่ก็ใช้เขาเรียกสุนัขรับใช้ผมขออนุญาตเปรียบเทียบว่าคล้ายๆคนในรัฐบาลชุดนี้ ไปทำทุกวิถีทาง ไปคุกคามไปข่มขู่ไปซื้อ ไปก่อกวนทุกอย่างให้ผู้หญิงมาเป็นเมียตัวเองให้ได้ บังเอิญนางเอกในท้องเรื่องผมขออนุญาตเปรียบเทียบเป็นประเทศไทยครับ เป็นประเทศไทยที่มีคนไทยแสนดีอยู่จำนวนมาก และบังเอิญเป็นคนไทยและประเทศไทยที่มีอุดมการณ์เขาไม่ต้องการนายพลพินิจ แล้วพระเอกคนนี้ล่ะครับ ที่เป็นคนที่พูดจาได้ดี ชื่อคุณหมอ พุทธิพัฒน์ ใช่ไหมครับ ชื่อยากจังเลย คุณหมอพุทธิพัฒน์ แอบไปชอบนางเอกเข้า และทำทุกอย่างครับเพื่อไม่ให้นายพลพินิจได้กองแก้วไปครอบครอง ในเนื้อเรื่องก็มีการดำเนินเรื่องมีบทบาท มีทุกอย่างแต่มีตอนหนึ่งที่ผมจำมาแล้วผมจะมาเล่าให้พี่น้องฟังซึ่งผมฟังแล้วผมประทับใจที่สุด พี่น้องครับ คุณชายพุทธิพัฒน์เนี่ย มีคุณย่าสองคน เขาเคารพนับถือคุณย่าสองคนนี้มาก ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ คุณย่าก็บอกว่า พุทธิพัฒน์อย่าไปยุ่งกับนายพลพินิจมันมีทั้งอิทธิพล มันไปบอกโรงพยาบาลว่าจะหยุดบริจาคเงิน มันจะทำทุกอย่างให้คุณชายพุทธิพัฒน์เป็นปัญหา แต่คุณชายพุทธิพัฒน์พูดกับคุณย่าสองคนว่าไงทราบไหมครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าหม่อมย่ากำลังจะบอกผม ให้ผมอยู่เฉยๆนั่งดูคนดีถูกผู้มีอำนาจรังแกอย่างนั้นเหรอครับคุณย่า ยังไม่จบนะครับ คุณชายพุทธิพัฒน์บอกว่าการทำหน้าที่คนดี เพื่อต่อต้านคนชั่ว เป็นหน้าที่ของคนทุกคน คุณย่าไม่ภูมิใจเหรอครับว่าหลานไม่นิ่งดูดายต่อความอายุติธรรม หรือ คุณย่าอยากให้หลานเป็นคนดีแล้วอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย พี่น้องที่เคารพครับ ผมไม่เคยดูละครเรื่องนี้เลยมาดูเมื่อคืน ความชั่วเนี่ยมันอยู่กับแผ่นดิน หมดคนนั้นก็มีคนนี้ หมดคนนี้ก็มีรุ่นต่อไป แต่สิ่งที่ต้องอยู่กับพวกเราคือว่าเราต้องร่วมใจกันอย่าอยู่เฉยเราต้องสู้กับความชั่วใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพ ไม่พูดเรื่องกฎหมายปรองดองไม่ได้หรอกครับ ผมขออนุญาตตั้งชื่อกฎหมาย ร่างกฎหมายฉบับนี้ ว่าเป็นกฎหมายล้างผิด คืนสิทธิ์คืนเงินให้คุณทักษิณและบริวาร พี่น้องอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปพูดไปเรื่อยว่าร่างปรองดองปรองดองอย่าไปพูดตามมัน เพราะบางคนที่เขาไม่ได้สนใจการเมืองเขาฟังแล้วเออร่างปรองดองก็ดีเหมือนกันนี่ มันจะได้จบสักทีจะได้ไม่ทะเลาะสักทีจะได้ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้สักที แต่มันจริงไหมครับพี่น้องที่เคารพครับ มันจริงไหมครับ ผมถามว่าประเทศไทยขณะนี้ใครมีอำนาจล่ะ คนที่มีอำนาจก็คือพวกคุณที่ไปชุมนุมผิดกฎหมายแล้วก็ใช้คนไปฆ่าผู้บริสุทธิ์ แล้วก็ไปล้มล้างขอให้เขายุบสภาเพื่อให้เลือกตั้งใหม่ พอคุณมีอำนาจ แทนที่คุณจะหยุด สงบ แต่ถ้าใครขัดใจคุณเมื่อไหร่คุณก็เอาอีก เอาอีกไม่ว่าคนที่เป็นคนควบคุมคนที่เป็นคนดูแลแทนที่จะห้ามปรามกลับให้ท้ายสนับสนุนตลอดเวลา พี่น้องที่เคารพครับเวลาเขาทำร่างกฎหมายเนี่ยเขาจะมีคำว่าหลักการและเหตุผลครับ หลักการและเหตุผลของกฎหมายผมยกตัวอย่างให้ท่านเข้าใจง่ายๆว่าเวลาออกกฎหมายสมมติว่าเอาละออกกฎหมายให้คนใส่หมวกกันน็อกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก หลักการก็คือว่าจะป้องกันไม่ให้มีการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเมื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรว่าไปนี่คือหลักการและเหตุผล แต่กฎหมายปรองดองหรือกฎหมายที่เราเรียกว่ากฎหมายล้างผิดคืนสิทธิ์คืนเงินในคุณทักษิณเนี่ย หลักการและเหตุผลมันโกหกทั้งเพพี่น้องครับ ผมไม่ต้องอ่านให้ฟังแต่ผมรู้เลย เดี๋ยวเขาจะบอกว่าหลักการคือเพื่อเป็นประโยชน์ให้คนในชาติมีความรักกันเพื่อความปรองดองตามคำแนะนำของคณะโน้นคณะนี้ มันไม่จริง มันโกหกครับพี่น้องที่เคารพ ที่สำคัญก็คือว่ากฎหมายทั่วไปเนี่ย เวลาเขาเขียนกฎหมายเขาก็เขียนชัดนะครับว่า กฎหมายที่เขียนวิธีการว่า พฤติกรรมอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ทำแล้วมีความผิดแล้วมีโทษ ใครฝ่าฝืนกฎหมายให้ถูกจับแล้วถูกดำเนินคดีให้ศาลตัดสินแล้วก็ให้ลงโทษ นี่คือกฎหมายทั่วไปทั่วโลก แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ มัน แปลกที่สุดในโลก ผมไม่เคยเห็นพี่น้องที่เคารพ กฎหมายฉบับนี้เขียนว่าการกระทำที่ทำผิดไปแล้ว การกระทำที่ติดคุกไปแล้ว การกระทำที่ศาลลงโทษแล้วอัยการสั่งฟ้องแล้วอยู่ในระหว่างดำเนินคดีถือว่าไม่ผิด ถือว่าไม่เคยรับโทษ และไอ้ที่ติดคุกแล้วให้มาขอเงินเยียวยาคืนได้จากเงินภาษีของพวกเราอีก ยกตัวอย่างง่ายๆว่าบัณฑิตสิทธิชุมที่ยิงวัดพระแก้ว ศาลตัดสินแล้วสามสิบสามปีถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด พี่น้องที่เคารพครับ ถ้ากฎหมายนี้บังคับใช้เสร็จเรียบร้อย บัณฑิตสิทธิทุมเนี่ยมันติดคุกอยู่ประมาณปีสองปีผมจำไม่ได้ ไอคนที่ยิงวัดพระแก้ววัด ประจำชาติของเราจะมาขอเงินเยียวยาจากภาษีอากรของพวกเราได้ด้วยครับพี่น้อง หรือคนที่เผาศาลากลางติดคุกอยู่ มันก็จะมาเอาเงินเยียวยาไปชดใช้ พี่น้องฟังแล้วยอมได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้เสียงเบางี้ผมว่าเสร็จมัน พี่น้องยอมได้ไหมครับ ได้ไหมครับ มันต้องอย่างนี้สิ ไม่เสียแรงกลับไปแม่จะได้ไม่ดุ พี่น้องที่เคารพครับ ผมเนี่ย มีเวลาสั้นๆมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งจะบอกกับพี่น้อง ผมเห็นคนบางคนหรือคนที่เขาไม่ได้ติดตามการเมือง เวลาเขาเห็นข่าวนายกยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศ ไม่นับที่ไปพูดที่มองโกเลีย เดินทางไป shake hand กับผู้นำประเทศโน้น shake hand กับผู้นำประเทศนี้ คนไทยก็รู้สึกภูมิใจว่ามีนายกแล้วไปประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนั้นประเทศนู้น ที่สำคัญสวยด้วย ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งผมก็อยากจะภูมิใจ ผมก็ไปดูในรายการงบประมาณงบกลางที่ใช้เงินเดินทางไปต่างประเทศของนายก ผมว่าใช้เงินเป็นร้อยล้าน แต่ถ้าสมมติเดินทางไปต่างประเทศ แล้วไปขายของให้เราได้ ไปขายไปขายเงาะขายทุเรียนขายยางขายปาล์มขายพืชผลทางการเกษตรขายสินค้าโอท็อปขายโน่นขายนี่ ขายได้มีรายได้กลับมาประเทศเสียร้อยล้านผมไม่เสียดายครับ แต่พี่น้องที่เคารพทราบไหมครับ พี่น้องไปดูตัวเลขการส่งออก ผมไล่มาเลยนะครับตัวเลขการส่งออกปีห้าสอง จำตัวเลขไม่ได้แม่นยำ แต่ตัวเลขการส่งออกปีห้าสามมีมูลค่าส่งออกไป ยี่สิบสามจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรืออะไรจำไม่ได้สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเอ๊ะปีห้าสามใครเป็นนายกครับพี่น้อง ปีห้าสามใครเป็นนายกครับ ชื่ออะไรนะฮะ คนนี้เปล่าครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาโกหก เอาตัวเลขมาพูดกันชัดๆหลังจากปีห้าสามลงมาปีห้าสี่ปีห้าห้าตัวเลขการส่งออกลดลงมาเป็นลำดับลำดับพี่น้อง ที่ลดต่ำสุดก็คือปีห้าห้านั่นเองครับ แล้วผมก็จะบอกว่าผมอิจฉาเขาไหมครับ เราดูตามเหตุตามผลถ้านายกของเราไปต่างประเทศไปขายของยิ่งขายมากพืชผลทางการเกษตรและสินค้าบ้านเราก็มีราคาสูงขึ้น แต่นี่ครับพี่น้องที่เคารพ เพื่อนทุกคน พรรคประชาธิปัตย์พูดเหมือนกันหมด สินค้าเกษตรบ้านผม ยางพารา วันนี้ผมยังอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาท ปาล์ม มันข้าว ภาษาบ้านผมพูดง่ายๆเจ๊งหมด ทำยังไงก็ไม่มีราคาสูงขึ้น ยางหมดเงินไป สี่หมื่นห้าพัน ล้านแล้ว ก็ไม่กระเตื้องราคาเหมือนเดิมทุกอย่าง พี่น้องที่เคารพ ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่านี่แหละครับความจริง นี่แหละครับที่เราต้องช่วยกันพูดต่อเรานิ่งเฉยไม่ได้เราต้องต่อสู้กับความเท็จ ผมยังเป็นห่วงพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ข้างนอก ถ้าเขาได้เปิดใจได้รับฟังข้อมูลที่ชัดเจน ผมมีความมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีความหวังดีต่อพี่น้องประชาชนคนยากจนมากที่สุด มีสื่อมวลชนพูด มีคนพูดชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคสำหรับคนจนที่แท้จริง แต่ผมไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยนะพรรคอำมาตย์ตัวจริง แต่เวลามาเลือกตั้งก็มาหลอกคนจนว่าเป็นไพร่ จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนสุดท้ายพอไปเป็นรัฐบาลไม่เคยสนใจปัญหาของพี่น้องประชาชน พี่น้องที่เคารพครับ กฎหมายปรองดอง กู้สองล้านล้านบวกดอกเบี้ยห้าล้านล้าน การแก้รัฐธรรมนูญ กำลังจะเดินไปสู่สภา กำลังจะเดินไปสู่การบังคับใช้ สิ่งพวกนี้มันทำเพื่อพี่น้องประชาชนไหมครับ สิ่งพวกนี้มันทำเพื่อคนคนเดียวใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องต้องร่วมมือร่วมใจต่อสู้กับมันนะครับอีกสองสามเดือนข้างหน้าสิ่งพวกนี้จะมาพบกับท่านที่บ้าน ท่านต้องสู้กับมันสู้ไหมครับ ผมและพรรคประชาธิปัตย์จะขอต่อสู้กับสามสี่เรื่องนี้ ขอต่อสู้กับพี่น้องเพื่อยืนเคียงข้างกับพี่น้องสู้ร่วมกันนะครับขอบพระคุณมากครับ
พี่น้องคะสู้ไม่สู้คะ สู้ไม่